อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมได้เช่ากำไลหยกของหลวงปู่ศิลามานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำไลหยกแล้วก็รูปของหลวงปู่ศิลากัน นี่รูปนะครับ อันนี้กำไลหยก เป็นแบบนี้นะครับ กำไลหยก เดี๋ยวมาส่องดู นี่กัน ด้านข้างในหยกเนื้อหยก นี่ครับ ด้านในเนื้อหยก นี่ครับ ด้านในเนื้อหยก อ่าใครดีใครดูหยกเป็นก็บอกหน่อยนะครับ แล้ว ถ้ามันไม่ถ้ากำไลไม่ใช่หยกก็ขอคำแนะนำหน่อยครับว่าคือกำไลอะไร เห็นเขาบอกว่าเห็นเขาโพสต์กันว่าเป็นหยกนะ ผมเลยสั่งมา นี่ครับ ใส่กิ๊ก นี่นะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้ กำไลหยก เขาบอกมาอย่างนั้นนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมดูก็เล่นหยกไม่เป็น ดูไม่เป็น นี่นะครับ ได้มาแบบนี้ แล้วก็ รูปหลวงปู่ก็ได้มาเป็นแบบนี้ ได้มาพร้อมกับซอง เหมือนกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกล้องกัน ดูเนื้อ นี่นะครับ นี่ครับ รูปเป็นแบบนี้ นี่ครับตัวหนังสือ เดี๋ยวเรามาส่องผ่านแสงกันว่าเป็นกระดาษหรืออะไร นี่ครับส่องผ่านแสง สูงอยู่นะครับ นี่นะครับ สูงมาก สูงอยู่นะ นี่นะ นี่นะ สูงมากเลยนะ นี่นะครับ ส่องไฟด้านหลังเป็นแบบนี้ รูปหลวงปู่ศิลา นี่นะครับ ที่มีพร้อมมาให้กับกำไลหยกนะครับ ขอบคุณครับ